ก็ตายอยู่คนเดียวนั่นแหละถ้าแก่ชราอย่างนี้เนาะ
อ้าว ค่ะ
พูดง่ายๆก็ แบบคนเดียว มันก็ ญาติก็มี
อ่า
ก็พึ่งอาศัยเขาถ้าตายไปแล้วก็ จบเกม
คุณผู้ชมคะตอนนี้จุ๋มยืนอยู่ที่ตำบลสะอาดสมบูรณ์จังหวัดร้อยเอ็ด หลังได้รับแจ้งจากแฟนข่าว GMM25 ว่ามีชายผู้หนึ่งอาศัยอยู่เพิงหลังเล็กๆใช้ชีวิตลำพังมาตั้งแต่เด็กชีวิตของเขาไม่เคยได้รับโอกาสดีๆเลยแม้แต่ครั้งเดียวทำงานหนักเอาเบาสู้ไม่เคยงอมืองอเท้าขอใครกินชีวิตของเขาจะกินจะอยู่กันอย่างไรจุ๋มลุยเองลงพื้นที่วันนี้ไปกับจุ๋มด้วยกันนะคะ ในพื้นที่แดนอีสานตำบลสะอาดสมบูรณ์จังหวัดร้อยเอ็ดมีชายสู้ชีวิตคนหนึ่งอาศัยอยู่ในกระต๊อบเล็กๆเก่าๆสร้างแค่พอนอนข้างในมีเพียงเครื่องนอนและเสื้อผ้าไม่มีเฟอร์นิเจอร์อะไรเหมือนใครคนอื่นเขาในครัวมีหม้อดำๆเก่าๆไว้หุงหาอาหารก็เท่านั้นบ้านหลังนี้มีชายวัยกลางคนชื่อวิทูลอาศัยอยู่มาตั้งแต่เด็กๆเพราะมีปัญหาทางบ้านวิทูลต้องจำแยกตัวออกมาต้องสู้ชีวิตมาตั้งแต่เด็กเพราะไม่มีตังค์ติดตัวมาแม้แต่แดงเดียววิทูลไม่ได้เรียนเหมือนเด็กรุ่นเดียวกันต้องออกรับจ้างไปวันๆหาเลี้ยงชีพหนักเอาเบาสู้ไม่เคยท้อแท้รับจ้างเลี้ยงวัวบ้างเก็บฟืนบ้างหาเห็ดหาหน่อไม้จนเลี้ยงชีพด้วยตัวเองมาถึงปัจจุบันพี่วิคะชีวิตของพี่วินี่อยู่ตัวคนเดียวมาอย่างนี้ตลอดกี่ปีแล้วคะเนี่ย
หลายปีแล้วครับมันก็อยู่ประมาณ สามสิบสี่สิบ ปีครับ
สามสิบสี่สิบปีแล้วไม่มีเมียไม่มีลูกเหรอคะ
ครับผม
แล้วกินแล้วอยู่กันยังไง
รับจ้างไปวันๆครับ
ค่ะ
ทำนาทำไร่ไป มันก็วันละสามร้อยแล้วแต่รายวันครับทำงานไปวัน
ถ้าไม่มีก็ไม่ได้กิน
ๆครับผม
บ้านหลังนี้นี่คือพื้นที่ของใครคะ
ของญาติครับ
อาศัยเขาอยู่อีก
ครับผม
เป็นเพิงเล็กๆอย่างนี้
ครับ
อะไรเป็นแรงผลักดันให้พี่วิเนี่ยเดินต่อแล้วก็สู้ต่อโดยไม่ย่อท้อคะ
มันก็ขึ้นอยู่กับคนจ้างเขาครับอันนี้เขาสงสารเขาก็เรียกไปช่วยทำงาน
อืม
ก็ไปเรื่อยๆไปกับเขา เป็น วันสองวันสามวันก็แล้วแต่
อืม
งานจะหมด
มองอนาคตยังไงคะกับตัวเอง เพราะต่อไปคนอื่นเขายังมีเพื่อนมีคู่ชีวิตอยู่เคียงข้าง
ก็
แต่พี่วิเนี่ยต้องไปอยู่คนเดียวแก่ชราอยู่คนเดียวน่ะ
มันก็ตายอยู่คนเดียวนั่นแหละถ้าแก่ชราอย่างนี้เนาะ
อ้าว ค่ะ
พูดง่ายๆก็ แบบคนเดียว มันก็ ญาติก็มี
อ่า
ก็พึ่งอาศัยเขาถ้าตายไปแล้วก็ จบเกมเออไม่มีอะไรอีกมากมาย จะไปคิดอะไรมากมาย
อ่า คนในหมู่บ้านต่างเห็นอกเห็นใจชายกลางคน ชื่อวิทูลคนนี้ด้วยความซื่อ ความขยัน ความอดทน สู้ชีวิตทำให้หลายคนหยิบยื่นงานให้วิทูลเพื่อมีรายได้เลี้ยงชีวิตทำทุกอย่างทำมาตั้งแต่เด็กๆ ถึงทุกวันนี้ยังสะกดคำว่า สบายยังไม่เป็น กำนันคะในส่วนของพี่วินี่ยังไงคะ
ครับก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณจุ๋มช่อง GMM ยี่สิบห้า นะครับที่ได้
ค่ะ
บุกบ่าฝ่าฟันมาถึงจังหวัดร้อยเอ็ดของเรานะครับโดยเฉพาะพื้นที่ของตำบลสาสมบูรณ์นะครับบ้านดงเค็งหมู่ที่เก้านะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของพี่วินะครับวิทูลเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนเป็นคนที่ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับเพื่อนบ้าน
อืม
นะครับหาอยู่หากินเองมีก็กินไม่มีก็อดแล้วก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์เช่นช่วงนี้เนี่ยครับเห็ดออกเขาก็จะไปเก็บเห็ดในป่าของชุมชนอย่างเงี้ยครับก็เอามาขายยี่สิบบาทสามสิบบาทพอได้กิน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เวลาช่วงที่เขาทำนานะครับทำนาก็มีคนจ้างไปถอนกล้าบ้างไปปลูกข้าวบ้างเขาก็ไปนะครับเวลามีงานมีการในชุมชนงานบุญงานบวชนะครับงานวัดงานวาอะไรเงี้ยนะครับคือเขาก็จะไปช่วยเหลืออยู่ตลอดก็ถือว่าเป็นเป็นคนดีคนหนึ่งของของชุมชน
ค่ะ อืม ค่ะ วาสนาของคนนั้นแตกต่างกัน ถึงจะจน แต่วิทูลก็ทนสู้ ถึงจะเจ็บจะช้ำในชีวิตสักกี่ร้อยครั้ง วิทูลก็ไม่เคยย่อท้อ สู้ทุกวิถีทาง ทำทุกอย่างเพื่อความอยู่รอด หากท่านใดจะแสดงน้ำใจให้ชายผู้นี้ ก็ส่งมาได้ที่เลขบัญชี วิทูลโดยตรงเลยนะคะ ถึงหนทางมันจะอีกยาวไกล แต่น้ำใจที่มีให้มันยาวนานพศพรพึ่งพันธ์ อนุกูลยางนอกถ่ายภาพ นพขวัญนาคนวล รายงาน และทั้งหมดนี้ในจุ๋มลุยเอง
ไม่พลาดทุกข่าวสารติดตามข่าว GMM ยี่สิบห้า คมชัดคัดเพื่อคุณ เพียงกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งค่ะ YouTube GMM ยี่สิบห้า Thailand อัปเดตทุกวันที่นี่นะคะ ทางช่องนี้ GMM ยี่สิบห้า ค่ะ